สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ ต้นไม้ที่จะส่งให้กับเพื่อนเนื่องจากว่าเพื่อนของเราไม่มีไลน์นะคะ ดังนั้นใช้ช่องทางในการ ส่งภาพหรือว่าต้นไม้ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนที่จะส่งนะคะ ในช่อง YouTube เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ต้นนี้นะคะ ไม้แหย่แย้นะคะ ไม้แหย่แย้ต้นนี้นะคะกำลัง มีหน่อนะคะ กำลังมีหน่อแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ รากแบบว่าเยอะมากเนื่องจากว่าปกติแล้วต้นนี้นะคะ จะอยู่ในกระถางใหญ่ แต่เนื่องจากว่าเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางไซส์เล็กนะคะ ถ้าคุณซีนะคะ ซึ่งอยู่เกาะสมุยได้รับต้นนี้ก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ วันนี้จะส่งต้นนี้ค่ะ ให้กับคุณซีซึ่งอยู่เกาะสมุยค่ะ และวันนี้นะคะ คุณซีบอกว่าอยากจะได้ ต้นสาคูด่างค่ะ ต้นสาคูด่างนะคะ กิกกี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้นะคะ และต้นนี้นะคะก็คือสาคูด่างค่ะ สาคูด่างนะคะ คุณซีสนใจนะคะดังนั้นก็เลยมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าจะส่งให้1กระถางนะคะ ก็จะมีไซส์ใหญ่สุดก็คือกระถางนี้ละค่ะ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ1 2 3ประมาณ4ต้นนะคะ ส่วนกระถางที่2ก็ประมาณ4ต้นเช่นเดียวกันค่ะ และกระถางนี้ก็4ต้นนะคะสำหรับ สาคูด่างนะคะ สาคูด่างที่เพื่อนๆของเราสนใจอยากจะได้มาดูรากนะคะ โอ้โห รากใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูรากกระถางที่2โอ้โห ทะลุกระถางแล้วนะคะ เพื่อนก็จะรับไป1กระถางนะคะ ใครสนใจก็ทักหากิกกี้ได้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่3กระถางนะคะสำหรับสาคูด่างค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ถ่ายภาพให้กับคุณซีซึ่งอยู่เกาะสมุย ดูภาพก่อนว่าจะส่งให้แน่นอนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นเศียรนาคราชนะคะ จะส่งให้กับคุณบุญสมนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เศียรนาคราชมีแค่1ต้น1กระถางที่บ้านนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ต้นแม่นะคะ ต้นลูกต้นนี้จะส่งให้เพื่อนค่ะ และเพื่อนของเราก็สนใจ ปลาหางกระเบนต้นแบบเบบีนะคะ จะส่งไปเป็นเพื่อนกับเศียรนาคราชนะคะ ให้กับคุณบุญสมค่ะ2ต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ประกายดาวค่ะ ประกายดาวจะส่งให้กับเพื่อนของเราที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ คุณกิตติเดชค่ะ รับเสน่ห์จันทน์หอม2ต้นด้วยนะคะ แล้วก็มี แดงโบราณค่ะ แดงโบราณ ส่งไปให้กับเพื่อนของเราที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ จะส่งไปทั้งหมด4กระถาง ในวันนี้ค่ะ ส่วนสองต้นนี้นะคะ เพื่อนของเราสั่งจองปลาหางกระเบนนะคะ โทรหากิกกี้กิกกี้ก็ลืมถามชื่อค่ะ เดี๋ยวจะโทรกลับนะคะ จองไว้ให้เรียบร้อย เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จะแพ็คส่งให้ในวันนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจปลาหางกระเบนสองต้นนี้ค่ะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็มีต้นไม้หลากหลายที่จะแบ่งปันนะคะ วันนี้เตรียมหลายต้นเลยค่ะ ที่จะแบ่งปันเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวกิกกี้ปูเสื่อเพื่อที่จะเตรียม ส่งภาพให้เพื่อนๆได้เลือกว่าอยากจะได้ต้นอะไรนะคะ ก็มีทั้งเสน่ห์จันทร์ขาวจันทร์ดำแล้วก็มีโชคเก้าชั้นนะคะ แล้วก็มี เศรษฐีเงินหนาแบ่งปันด้วยวันนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ